จะให้ดูจะให้ดูเปิดแล้วนะ นี่ค่ะ ข้าวเป็นเม็ดเรียงสวย
ค่ะ จะมีพริกป่นที่มีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ก็จะใส่ลงไป
ไงน้ำคลุกคลิก คลุกคลิกถึงใจ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำอาหารเย็นกันดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าเป็นอาหารง่ายๆ เป็นเนื้อตุ๋นมันฝรั่งนะคะ สไตล์ตุรกีแต่เป็นสไตล์ modern กินคู่กับสลัดหอมใหญ่ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวเล็กน้อย และพริกดอง พริกดองนี้เผ็ดนะ กินคู่กับโยเกิร์ตเนี่ยค่ะ บ้านมีนากินแบบนี้ในช่วงถือศีลอดนะคะ เป็นอาหารเย็น บอกเลยว่าอร่อยมาก อยากให้ทุกคนลอง และมันทำง่ายมาก ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าว่าในช่วงโควิดแบบนี้ ในช่วงยุคประหยัดแบบนี้ เราควรจะ อ่า พูดว่าอะไรดีอะเราสามารถใช้ทุกอย่างในตู้เย็นเนี่ยค่ะ เอามาทำอาหารอร่อยๆได้ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำอาหารเมนก่อน ตั้งไฟค่ะ มีนาก็จะใช้ไฟ ไฟแรงนี่แหละ แต่ว่าจะหรี่ไปอ่อนเลย อ่ะ เราจะใส่เนยค่ะ คนตุรกีชอบเนย หอม ถ้าอาหารฝรั่งนะเขาจะชอบเนย ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวจะรวนนะคะ เขาเรียกรวนอะไร รอให้เนยละลายนั่นแหละ ไม่ได้รวน อ่ะ นี่ก็เป็นอาหารตุรกีนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารตุรกีที่ออก modern หน่อยหนึ่ง คนตุรกีเขาก็กินกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เนยละลายนิดนึงก่อน พอเขาละลายหมดนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่เนี่ยจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าๆ มีนาใช้ประมาณหนึ่งหัวกลาง ใส่ลงไป ผัดก่อนให้เขามีความหอม ให้เขานิ่มนะ เนื้อเนี่ยนะคะ มีนาใช้เนื้อไม่รู้เหมือนกันอะมันเป็นเนื้อส่วนที่นิ่มๆของวัวค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ เป็นเนื้อวัวนะ จะติดมันหรือไม่ติดมันก็ได้ ใครจะใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ เป็นเนื้อไก่ก็ได้แล้ว แต่ที่ตุรกีหาเนื้อหมูไม่มีนะ ส่วนมากเขาก็เลยนิยมกินเนื้อวัวเนื้อแกะกันนะคะ แต่ว่ามีนาไม่ค่อยกินเนื้อแกะเพราะมันมีกลิ่นสาบเนี่ยพอเขาเริ่มมีความใสแล้วก็สุกนะคะ ก็จะใส่เนื้อวัวลงไป เนื้อวัวมีนาใช้ครึ่งโล เราจะรวนเขาเหมือนกัน รวนให้เขามีสีเนี่ย สีเหมือนสุกๆอย่างเงี้ย ให้ทั่วๆ เราจะใส่เป็นมะเขือเทศกระป๋องอะค่ะที่เอาไว้ทำเขาเรียกว่าอะไรสปาเกตตี้อะ มันจะเป็นมะเขือเทศกระป๋องเข้มข้นนะหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปหนึ่งช้อนโต๊ะ รวนไปด้วยกันค่ะคนตุรกีขาดไม่ได้นะกับ ไอซอสมะเขือเทศเข้มข้นเนี่ย จะใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทยเนี่ยใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชา ผงยี่หร่าผงยี่หร่ากับเนื้อมันเข้ากันนะ หนึ่งช้อนชา ใบไอเนี้ยค่ะใบไทม์สด หรือแห้งก็ได้ ส่วนตัวมีนาเนี่ยชอบใช้แบบสดเพราะว่า มันหน้าร้อนแล้วไงมันมีแบบสดนี้ไง เอามาจากต้นนี้ค่ะต้นเดิม เนื้อเนี่ยกับคนตุรกีเรียกคิกคิกค่ะแต่ว่าถ้าแปลใน Google เนี่ยจะเรียกใบไทม์ เข้ากันมากเลยนะกับตัวเนี้ยถ้าเป็นเนื้อนะ ใส่ลงไปค่ะ คน นี่ พอเขาเริ่ม เริ่มแบบเริ่มเหมือนว่า ผัดไปหน่อยนึงแล้วนะเราจะใส่ มันฝรั่งค่ะหั่นเป็นเต๋าประมาณสองหัวแล้วก็แครอทเหมือนกันค่ะหั่นเป็นเต๋าประมาณสองหัว นี่มีนาใส่ไปไม่หมดอ่ะ คือแล้วแต่ถ้าใครชอบมันฝรั่งเยอะก็ใส่ลงไปแต่ว่ามีนาอยากให้เห็นเป็นเนื้อเนื้อ จะบอกว่าถ้าเป็นคนไทยนะคนไทยจะใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงถูกไหมเพื่อที่จะออกรสหวานเค็มแต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งแล้วหรือคนตุรกีแล้วค่ะใส่แต่เกลือ ใส่ไปหน่อยนึงใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่ง น้ำเนี่ยค่ะใส่น้ำธรรมดาลงไป แค่พอให้มันฝรั่งเขาสุกเอาแค่ปิ่มๆเพราะว่าเราจะได้น้ำคลุกคลิกเราอยากได้น้ำคลุกคลิก เอาสูตรมาจากไหนคะ เอาสูตรมาจากคนตุรกีนี่แหละค่ะกินแล้วแล้วมันอร่อยเสร็จแล้วถามเขาว่าทำยังไงแล้วก็เอามาแชร์ให้ดู อ่ะแค่นี้แหละค่ะอยากได้น้ำคลุกคลิกใครอยากใส่ผงปรุงรสลงไปก็ใส่ได้นะคะแต่ว่าคนตุรกีเนี่ย เขาชอบรสชาติของมันฝรั่งแท้ๆหอมใหญ่แท้ๆและเนื้อแท้ๆเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็นไฟอันนู้นนะไฟกลางอันนู้นอ่ะอันนู้นอ่ะ เนี่ยค่ะค่อยๆต้มไป ปิดฝาไว้ค่ะ หลังจากนั้นมาหุงข้าวกันอันเนี้ย เขาจะกินคู่กับข้าวนะ ตั้งไฟค่ะ แต่ข้าวของเขาเนี่ยเขาเรียกพิลาบ เขาจะหุงกับน้ำมัน ตั้งไฟแล้วนะ เนี่ยตั้งไฟกลาง มีนาทำประมาณ ห้าที่นะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณเท่าไหร่หรอ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เขาเอาไว้ทำซุปอ่ะ เนี่ย ตัวนี้ค่ะ ที่เขาไว้ทำซุปอ่ะ ใส่ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ เหลืออยู่เท่านี้อ่ะ เหลืออยู่เท่านี้ก็ใส่ไปเท่านี้ จะผัดนะคะ ผัดจนตัวเนี้ยเขามีสีน้ำตาลเข้ม นี่นะคะ เห็นไหมพอเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาล จางๆอย่างเงี้ย ก็เอาข้าวสารค่ะ ข้าวสารที่ล้างแล้ว ใส่ลงไป สองถ้วยตวง สองถ้วยตวงนะ เสร็จแล้วผัด ใช้ข้าวอะไรนี่มันเป็นข้าวตุรกีนะคะ บอกเลย ใช้ข้าวหอมก็ได้ ข้าวหอมมะลิบ้านเราอะ มันจะหุงเหมือนข้าวมันไก่ แต่ว่าไม่ใส่ขิง ไม่ใส่กระเทียมเท่านั้นเอง ดูนะ เห็นไหม พอเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เราก็รีบเอาข้าวลงเลย ผัดสักพักค่ะ ประมาณ สองสาม นาทีจนข้าวเป็นไต เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนข้าวเป็นไต สองสาม นาที เขาบอกว่ายิ่งข้าวเป็นไตมากนะ ข้าวจะยิ่งเม็ดสวยมาก เหมือนกับการทำข้าวมันไก่อ่ะ อืม ระหว่าง ระหว่างรอข้าวนะคะ เนื้อเขาก็ค่อยๆเดือด อย่าใส่น้ำเยอะนะ เพราะว่ามีนาอยากได้น้ำแค่คลุกคลิก เดี๋ยวพอมันฝรั่งเขาสุกหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะงวดลงครึ่งหนึ่งค่ะน้ำอ่ะ เอาแค่น้ำคลุกคลิกเป็นพอ ถ้าใครคิดว่าอุ้ยตายแล้วฉันกลัวแล้วทำเราไม่อร่อยใส่คนอลงไปค่ะ อืม นะคะ เราก็ ข้าวเนี่ยเขาก็เริ่มเป็นไตแล้วเห็นปะ พอหลังจากที่เขาข้าวเริ่มเป็นไตนะ จะใส่เนยค่ะ เนยเนี่ยลงไปประมาณเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนแรกอะเราผัดเนยไปกับไอ้นี่ก่อนก็ได้ ไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวที่ทำซุปอะแต่ว่ามันจะทำให้ข้าวดำ ถ้าอยากได้ข้าวขาวต้องใส่เนยไปที่หลัง เนี่ยค่ะ เราก็จะผัดจนเนยเขาค่อนข้างที่จะละลาย ไม่ต้องละลายหมด ข้าวสองถ้วยตวงใช่ไหมหรือว่าสองแก้วนั่นแหละ ใส่น้ำก๊อกลงไปค่ะ นี่ใส่ไปสองถ้วยตวงครึ่ง ใส่เกลือได้ ใส่คนอแล้วข้าวจะดำ ใส่เกลือลงไปเท่าไหร่ ใส่ไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แต่คือแล้วแต่นะ มีนาปกติมีนาชอบใส่คนอ แต่ข้าวอ่ะเขาจะเป็นสีน้ำตาล สีของคนอ ซึ่งวันนี้จะทำไปให้เพื่อนบ้านด้วย เพราะฉะนั้นอยากได้ข้าวขาวๆ แค่นี้ค่ะ คนนิดนึง และ ไม่ต้องคนอีกแล้วนะ จนน้ำเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้าวเนี่ยเขาดูดน้ำไปหมด แล้วค่อยมาคนอีกที ไม่งั้นข้าวจะหัก หรี่แก๊สเลยค่ะ เป็นไฟอ่อน หรี่แก๊สเป็นไฟอ่อนนะ แล้วก็ ปิดฝาแง้มไว้นิดนึง เดี๋ยวมันล้น นี่เอางี้อ่ะ แง้มไว้นิดนึง พอน้ำเขาเริ่มแบบแห้งอะค่ะ เราก็เช็คดูว่าข้าวสุกไหม ถ้าไม่สุกก็เติมน้ำเพิ่ม เอาให้ข้าวเป็นเม็ดๆนะ ชิมดู ดูนะคะ มีนาชิมแล้วค่ะ ข้าวเนี่ย มันยังดิบอยู่ มีนาก็เลยเติมน้ำไปอีกครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ปิดฝา หุงต่อ ชิมรสได้ค่ะ ขาดกงขาดเกลืออะไรก็ ใส่เกลือเพิ่ม จะให้ดู จะให้ดูเปิดแล้วนะ นี่ค่ะ ข้าวเป็นเม็ดเรียงสวย ปิดแก๊สละ ตัวนี้ จะทำยังไงคะ ค่อยๆ ค่อยๆ เอาเขาขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ข้าวก็จะเป็นเม็ด ขาวสวยหมวยอึมค่ะ จริงๆแล้วคนตุรกีหุงสวยกว่ามีนายนะ หุงมาแบบเป็นเม็ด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 เลย เอาแค่นี้แหละ อ่ะ เราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณตุรกีเขาบอกว่าให้ข้าวได้พัก แล้วเขาจะได้ คลายตัว เขาเรียกดินดินดินเนเมก ดินเนเมกก็คือให้เขาได้พักผ่อน ให้เขาได้คลายตัวประมาณสิบนาที อ่ะ แปลเป็นไทยไม่ถูกบอกตรง จบ สลัดเนี่ยทำยังไง ก็แค่หอมใหญ่ค่ะ ซอยบางๆ เอาไปล้างน้ำเย็น แล้วก็มะเขือเทศซอยบางๆ มี พาสเล่ค่ะ ซอย หรือว่าใครจะใช้เป็น อ่า นึกภาษาไทยไม่ออกอ่ะ ผักชีก็ได้ บีบมะนาว โรยเกลือ ใส่น้ำมันมะกอก จบ อ่า มีอย่าง คนตุรกีเขาใช้ตัวนี้
แล้วเขาก็เนี่ยค่ะ จะมีพริกป่นที่มีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ก็จะใส่ลงไป นี่ ที่ตุรกีเรียกว่าอีซอสก็มีนะคะ ซูมักก็มี เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวในตัวเอง แล้วเขาจะมีรสชาติเผ็ด อร่อย ตัวนี้อร่อย
นี่ กับข้าวมีเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้าว มีเนื้อ เนื้อต้ม เนื้อตุ๋นนั่นแหละ แล้วก็มีตัวนี้ มีสลัด นี่ไงนี่ไงน้ำคลุกคลิก คลุกคลิกถึงใจ เดี๋ยวมีนาเสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยชิมรสชาตินะคะ รสชาติเนี่ยมันรสของมันฝรั่งก็จะออกมา แล้วก็จะมีรสเค็มๆปลาแรมปลาแรมมีรสเนื้อออกมาบอกเลยว่ามันเป็นรสเขาเรียกรสออร์แกนิกนะคะรสธรรมชาติของผักและเนื้อใส่แค่เกลือชูรสเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรา จะเสิร์ฟแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอตักไปให้เพื่อนบ้านก่อน มาดูความเดือด นี่ หืม เนื้อก็นิ่มกำลังดี อือหือ ไม่ต้องต้มนาน เอาแค่มันฝรั่งสุกกับน้ำมันลดลงคลุกคลิกเปลืองแก๊สปิดเลย นี่ค่ะมีนาตักไปให้เพื่อนบ้านนะคะไว้ น้ำคลุกคลิก อ่ะ ปิดฝาแล้วก็เท่านี้แหละ เดี๋ยวจะส่งไปแบบนี้ละค่ะเอาไปให้เพื่อนบ้าน
เสร็จแล้วนะคะ ข้าวมีนาบอกเลยว่ามันจะมีความนิ่มค่ะ ความฉ่ำจะไม่เหมือนค่ะ จะไม่เหมือนข้าวไทย จะหอมเนยแล้วก็ มันเข้ากันอะ เข้ากันกับอ่าไอตัวเนื้อตุ๋นมันฝรั่งของเขาเนี่ยแหละค่ะ โรยด้วยผักชีก็ได้ พาสลีย์ก็ได้ แล้วแต่เลยอยากให้ทุกคนลองทำดูนะ เพื่อนบ้านชอบมาก confirm มาแล้วว่าอร่อยมาก กินหมดเลย บอกว่า คราวหน้าฉันจะถือศีลอดอีก แล้วเธอทำให้ฉันหน่อยนะ ได้เลยค่ะ ทานกับอะไรล่ะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ เป็นสลัดตุรกีอย่างที่บอก ตัวนี้อร่อยมาก กรุบกริบ มันจะมีความเผ็ด มันจะมีความซ่าของหอมใหญ่ แล้วก็มีผักดองค่ะ เพื่อนบ้านให้มา มีเอ่อโยเกิร์ตขาดไม่ได้ มีเท่านี้ละค่ะ อาหารช่วงถือศีลอดนะคะ ของที่บ้านมีนา อยากให้ทุกคนลองนะคะ ไม่พูดมากแล้ว ไปก่อนนะคะ ดูภาพกันไปก่อนละกันเนาะ
จะบอกว่ามันอร่อยมากค่ะ เนี่ยอร่อยจริง ลองทำดูค่ะ เขาจะได้รสชาติของมันฝรั่ง รสเนื้อที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ ไม่อยากจะพูด หืม ถ้าใครกลัวเลี่ยนนะ พริกน้ำปลาซะหน่อย เด็ด แต่ว่าถ้าใครชอบเป็นอาหารสไตล์อาหรับ หรือว่าสไตล์ยุโรปนะ มีนาขอแนะนำ อืม อร่อย กินคู่กับสลัดนะคะ หืม กินคู่กับสลัดยิ่งอร่อยอ่ะ ฟิน อืม ฟิน